อุ๊ย คู่รักสุดฮอตควงแขนออกสื่อแล้ว หลังแต่งงานเป็นสามีภรรยา จียอน TARA ถูกพบเห็นในการแข่งขันวอลเลย์บอลกับสามีของเธอ เมื่อวันที่ 18 ตุลาคมทีมวอลเลย์บอลเกาหลีฮึงคูกไลฟ์พบกับฮุนไดคอนสตรักชั่น ในรอบแรกของฤดูกาลวอลเลย์บอลซึ่งจัดขึ้นที่เมืองซูวอนประเทศเกาหลีใต้ และการแข่งขันดังกล่าวมีภาพของจียอน TARA พร้อมสามีนักเบสบอลชื่อดัง วังแจกยุน นั่นอยู่ด้วยกัน ตามรายงานวังแจกยุนซึ่งเป็นนักเบสบอลมืออาชีพที่เคยเล่นให้กับทีมซานฟรานซิสโกเจนใน MLB ได้รับเชิญให้เข้าร่วมการแข่งขันโดยนักวอลเลย์บอล คิมยอนคยอง วันนี้ฮึงคูกไลฟ์ของคิมยอนคยองเอาชนะฮุนไดคอนสตรักชั่นด้วยสกอร์ 3-2 เซต ภาพของทั้งสองคนอยู่ด้วยกันถูกแชร์ว่อนโลกออนไลน์ หลายคนชื่นชมไอดอลคนนี้สำหรับความงามที่ไม่เปลี่ยนแปลงของเธอ ในขณะเดียวกันจียอนแต่งงานกับวังแจกยุนในปี 2022 และเธอจะคอยอัปเดตเรื่องราวชีวิตผ่านช่อง YouTube ของส่วนตัวเป็นประจำ